ฟิลด์ ฟาร์ม การ์เด้น เพชรบุรี ต้นกล้ามาเที่ยวเพชรบุรีนะครับวันนี้
เล่นปะล่ะ
นี่นี่นี่โอ้โห นกอะไรนะ
มันมีเต่าไหมข้างในมีโอปาก้า
เต่าตุ๊กตาไปดูปะ
อืม ไม่แล้วแม่ ก็ไม่มีใครอุ้มมา
นี่ไงครับอุ้ยตัวอะไรเนี่ย นกฟลามิงโก้วะเนี่ย นี่นี่นี่ ฟลามิงโก้นี่ครับ
นกอะไร ฟลามิงโก้ยี่สิบบาทไหน
นี่นี่นี่ ขายาวๆนี่นี่ นกฟลามิงโก้โอ้โหมีของเล่นเยอะแยะนะครับ ต้นกล้าจะมาเล่น ของเล่นข้างในนะครับ นี่นี่มาดูแผนที่เรา
เต่า
มีแผนที่ด้วยนะครับ
ขึ้นรถดิ ขึ้นรถมา
เฮ้ยกระต่ายเฮ้ยกระต่ายวิ่งมาหาแล้วเนี่ย นี่นี่กระต่ายวิ่งมาแล้ว น่ารักไหมกระต่าย
นี่มันเหมือนอันเหมือนอาหารปลาหนูเมื่อวานไหม
นี่นี่นี่วิ่งมาแล้วน่ารักไหม
ผูกก่อนแม่ผูกผมแม่ก่อน
อุ้ยนกอะไรน่ะ ตัวใหญ่น่ะ
แม่ก็จะให้
เฮ้ยพี่ก้านี่อีกัวน่าก็มีนี่นี่
พี่นก พี่กระต่าย
นี่นี่นี่
ดูเนี่ยตัวมันเริ่มเลยพี่ก้า
โอ้อีกัวน่าของจริงครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ผูกหัวก่อน
ตัวเบลอเลยครับ นี่เอ้ย
เห็นไหม โอ้เนี่ย
ตัวเขียว
นี่
ตัวเขียวอะไรอ่ะ
ตัวเขียวมันอยู่ที่ปั๊มลูกตัวนี้มัน นี่อีกัวน่า
อืมอืมสายพันธุ์ก็อดซิลล่าเลย
นี่สายพันธุ์
ใช่ไหม
กิ้งก่าอีกัวน่าครับน้องๆนี่
อืม
อันนี้นกยูงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่พ่อตัวเออนกยูงอะไรมั้ง
นู่น
นกยูงขาว
นกยูงขาว
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น เฮ้ยมีเต่าด้วยนะครับ แล้วก็มีนก
ข้างบนเนี่ยตัวสองตัวเอง
พ่อเขามีนกอะไร
นกอะไรไม่รู้เนี่ย
ระวังเต่ามันงับขากันนะ
นกเยลโล่
นี่นี่เต่ามาแล้วเต่าเยอะๆเลย เต่าเดินเต็มที่ครับ นกแก้ว
มีเบอร์หก
เต็มล็อกเลยล็อกเลย
น่ารักไหม
มันมีเบอร์หกด้วย
มันมีเบอร์หกด้วยเหรอ
เบอร์อะไรอะ
เบอร์อะไรล่ะ
มีคนขโมย
นกนะ ไอ้เนี่ยไก่อ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรต้นกล้า ต้นกล้าใช่ไหมเนี่ย
ดูเนี่ยตัวเนี้ยดูอย่างเท่ดูเนี้ยมันเนี่ยจะสู้กับเต่าแล้วเต่างงแล้ว
ไก่ไฟเยลโล่
ไก่ฟ้า yellow ใช่ไหม
เออเมื่อกี้มันจะดันเข้ามาว่าเต่ามันเข้ามาเอง
นี่เต่าก็มี
แล้วก็เปิดดูไปลูกไป
มาแล้ว
เอาอีกรูปหนึ่งเอามาเร็ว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 ลูก
ผมก็ครับเล่นข้างในต่อครับ นี่ เล่นสำหรับเด็กๆครับ ต้นกล้าเล่นของเล่นไหมครับ เล่นเหรอ
เล่นไหม
นี่ เล่นอะไรครับ ก็จะเล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดีครับ กระโดดลงไปเลยครับกระโดดลงไปเลย เออเออ อาต้องกล้าไปไหนแล้ว อ่ะอยู่ในนั้นเองเหรอ อ่ามีที่ปีนป่ายได้มีสไลเดอร์ด้วยนะใช่ปะ ใช่ปะ ออกมาที่เดิม ออกไปเลยครับ เข้าไปเลย มีม้าหมุนด้วยนะ
ไปเล่นแข่งกับเขาดิอะ เล่นเลยลูก
เล่นอะไรอีกเล่นอะไร ขึ้นไปเลยโอ้ย spinner นะเนี่ย spinner ใช่ไหมครับ ขี่รถเลยครับไปเลย ครับไปเลยครับ นี่ไงเออเข้าผิดฝั่งนี่นะ นี่
เอาขาเข้าไปก่อนแล้วก็ปิดประตูเหมือนพ่อ ปิดประตูด้วย เอาไถเลยเอาขาไถมา
ใคร มามา ขี่รถหน่อยขี่รถหน่อย
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ไหน บีบแต่ได้บีบแต่
ๆมาเลย
เดินเดินเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นั่นแหละ มันไม่ใช่เด็กโข่งนะเนี่ยเด็กโข่งเด็กเด็กโข่ง
เขาท่าเขาท่าหมุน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 
กล้าเล่นอะไรครับเนี่ย ต่ออะไรครับ